Okay, can you see my presentation now?
Yes, we can.
Okay, great. Nope, wrong side. Let me try that <laughs> again. I'm sorry, everyone. Okay, thank you. My name is Keith Southam, and I am an attorney in Chicago. And today I want to talk to you about the EB-3 program. This is a program for permanent residents in the United States. So the first question you might have, what does EB-3 mean? What is this program? So EB-3 means employment-based. That means there's a company in the United States that will sponsor you. They will be your employer. They will employ you. The third category means category 3. In the United States, that can mean two things. You have a bachelor's degree or higher, that is EB-3 skilled. But it can also mean you have work experience, but not yet a bachelor's degree. And we call that EB-3 unskilled. The process is the same for skilled or unskilled, but sometimes the waiting time is a little different.
Yes. So one second. So EB3 is like the company <laughs> บริษัทนะคะที่ทางอเมริกาจะต้องสปอนเซอร์เรานะคะ แล้วมันมีอยู่สองส่วนก็คือถ้าสมมุติคนไหนมีความอะไรนะเรียนนะคะเรียนในระดับปริญญาขึ้นไป ก็จะสมัครในด้านของ skill นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าต่ำกว่าปริญญาจบแค่ม.6 ก็พอจะเป็น unskill นะคะ และตัวที่เราเน้นวันนี้ก็คือในส่วนของ unskill นะคะ Next, please.
So you may have the question, which companies can sponsor you? The answer, any company that is registered in the United States. But if your family member by blood owns the company, then it will be very hard. But any other company.
The company must show it has money to pay your salary. The U.S. Department of Labor, they will tell you exactly how much. We will get more details in another slide. That company must also show they have a job for you. So they must show a physical location, maybe contracts, maybe bank accounts, other proof like that.
โอเคอันนี้ก็คือเขาถามว่าคนที่จะสปอนเซอร์เราคือใครเป็นใครได้บ้าง คนที่สามารถสปอนเซอร์เราได้ก็คือทุกบริษัทที่เปิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็แต่ว่าเขาก็ได้เน้นว่าถ้าบริษัทไหนที่แบบว่าพ่อแม่พี่น้องเราที่แบบว่ามีสายเลือดเดียวกันเปิด แล้วก็มีชื่ออยู่ในนั้นน่ะการที่จะสปอนเซอร์ตัวเราเองเนี่ยจะเป็นเรื่องยาก อันต่อไปก็คือ company โอเค บริษัทที่ต้องมีความสามารถในการที่จะจ่ายเงินเดือนให้เราได้ ซึ่งหมายความว่าบริษัทต่างๆเหล่านั้นจะต้องโชว์ว่าเขามีศักยภาพในการจ่ายเงินเดือน เขาจะต้องโชว์ว่าในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละปีเขามีรายได้หรือว่ามีกำไรเท่าไหร่ที่จะสามารถที่จะสปอนเซอร์เราได้ นอกจากนี้แล้วบริษัทต่างๆเหล่านั้นยังจะต้องบอกว่ามีสถานที่ที่ให้เราทำงาน อยู่ในสหรัฐอเมริกาต้องมีสัญญาให้เราเซ็นในการทำงาน แล้วก็มี bank account มีบัญชีธนาคารนะคะที่โชว์ว่าเขามีศักยภาพในการจ้างงานเราค่ะ Next.
Okay. Next question. What qualifications do you need? You must be qualified for the job you are offered. So, if the job normally requires a degree, you must have that degree. If the job normally requires experience, you must have that experience. More education, more experience, that will not improve the chances of approval.
ค่ะและตรงนี้นะคะก็คือว่าคนสมัครทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติที่พร้อมที่บริษัทนั้นบอกกล่าวนะคะ สมมุติว่าบริษัทนั้นบอกว่าคุณต้องมีดีกรีขนาดนี้ คุณก็ต้องมีดีกรีนั้นถึงจะสมัครได้ ถ้าเขาบอกว่าคุณต้องมี experience หรือประสบการณ์ที่เท่านี้กี่ปีอยู่ตรงนี้อยู่เราก็จะต้องมีคุณสมบัติตามนั้นนะคะ แต่ถามว่าเรียนระดับสูงหรือว่ามีประสบการณ์มากช่วยตรงนี้ไหมไม่ได้ช่วยค่ะนะคะ คนที่มีประสบการณ์น้อยหรือไม่มีดีกรีก็สามารถสมัครได้นะคะ
Next.
Okay. There are three major phases of this process. The U.S. Department of Labor and Advertising, U.S. Citizenship and Immigration Services, a U.S. Embassy in Bangkok, for example.
ขั้นตอนนี้ก็คือกระบวนการเมื่อเราสมัครเข้าไปในโครงการของ EB-3 มันก็จะมี 3 ขั้นตอนที่เราจะต้อง ผ่านนะคะ อันแรกก็คือเรา กับกระทรวงแรงงานนะคะ Department of Labor ที่ทางบริษัทจะต้อง แจ้งหรือส่งใบสมัครไปทางกระทรวงแรงงาน เพื่อที่จะบอกว่า ทำการประกาศหรือว่า หาคนงานค่ะ เพื่อให้ดูว่าคนทางนั้น ประชาสัมพันธ์ให้หาคนงานนะคะ อันที่สองก็คือเราจะผ่านกระบวนการของ USCIS แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเขาจะส่งเอกสารมาที่สถานทูต ถ้าประเทศเราก็คือสถานทูตไทยเพื่อที่จะไปทำการสัมภาษณ์ค่ะ จะมี 3 ขั้นตอนที่ตรงนี้ Next.
The Department of Labor and Advertising phase. Three steps. Step one, the Department of Labor determines the salary for the job, how much money. Step two, if the salary is okay, then the company must advertise for the job. The advertising process is specific. Advertisements in a Sunday newspaper and with the unemployment office. And for professional jobs, also three more kinds of ads, like online ads. Step three, a summary of those advertising steps to the Department of Labor and their final approval. If someone applies who is qualified and already in the US with permission to work, the company can no longer sponsor you. This seems impossible, but it's not. Often <laughs> no one applies. The key is to write a job advertisement that is truthful, but will not encourage people to apply.
Yes อันนี้นะคะทางการจัดสรร อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ labor การจัดหางานงานจัดหางานนะคะของที่นู่นนะคะเขาก็จะดูว่าบริษัทเนี้ยมี salary ให้มี job ให้นะคะแล้วหลังจากนั้น step 2 ก็คือบริษัทนั้นก็คือจะต้องแบบว่า salary โอเคแล้วนะคะดังนั้นบริษัทนั้นก็จะต้อง โฆษณาที่จะต้องรับคนนะคะและมันก็ มีพิเศษด้วยว่าการโฆษณานั้นเนี่ยจะต้องโฆษณาในหนังสือพิมพ์ on Sunday วันอาทิตย์นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมี step 3 นะคะก็จะเป็นว่า การที่เขาโฆษณาตอนนั้นมีสรุปออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ apply ตัวนั้นนะคะ คือคนที่อยู่ใน local ตัวนั้นได้งานไปแล้ว งานนั้นก็จะหลุดไปนะคะ แต่อันนี้เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าโอ้ impossible เลย ไม่งั้นคน local ก็ได้งานไปหมดแล้วสิ แต่จริงๆแล้วไม่มีใคร apply ค่ะนะคะ เหลือเชื่อมากเลยนะคะว่าทำไมเขาไม่สมัครงานที่นั่นกันนะคะ Next.
Next, Citizenship and Immigration Services. If the Department of Labor gives approval, immigration is easier. The company must send an application to show these things. There is work for you to do. The company has enough to pay your salary. You are qualified for the job. This step takes about 3 to 6 months.
ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สองคือเมื่อเราผ่านขั้นตอนแรกที่ของกระทรวงแรงงานแล้ว ขั้นตอนที่สองเราก็จะมาผ่านทาง immigration ซึ่งทาง immigration เขาก็จะดูว่าบริษัทเนี้ยจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่ามีงานให้เราทำหนึ่งนะมีงานให้เราทำสองมีเงินที่จะจ่ายเรานะคะเพราะเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครไปที่นั่นแล้วกลายเป็นภาระของรัฐบาลนะคะอันที่สามคือคุณมีคุณสมบัติสำหรับงานนั้นๆ ไม่ใช่ว่าไปแล้วแบบว่าไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งมันก็ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการหาแรงงานของเขานะคะแต่ว่าถ้าหากเราผ่านขั้นตอนแรกผ่านกระทรวงแรงงานมาแล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายขึ้น โดยตรงนี้คุณคีสได้บอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือน แต่ว่าอยากจะให้เผื่อเวลาไว้หน่อย เพราะว่า <laughs> ตามสถานการณ์บางทีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องมีหลายปัจจัย
มันนานจริงค่ะ
ก็อาจจะเผื่อเวลาอาจจะเป็น 3 months to a year
12 year
อาจจะถึงปีได้ค่ะตรงนี้
นะคะ ตรงเนี้ย ขั้นตอนนี้อาจจะถึงปีหนึ่งนะคะ
ตามสถานการณ์บางทีมันก็ถูกเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ทางการเมืองรัฐบาลหรือว่าประธานาธิบดีนะคะ Next.
After is the U.S. Embassy. If Citizenship and Immigration Services approves the application, then the last step is to get a visa at the embassy. There is an online visa application, and you must give documents like birth certificates, a police letter saying you have no crimes, a passport copy, etc. The embassy will then schedule an interview. At the interview, they will verify documents and ask some questions. If they approve your case, you get an immigrant visa.
โอเคนะคะ ก็ใน step นี้ก็จะเป็น step ที่ทุกคนอาจจะกลัวกันอยู่นะคะ ก็เกี่ยวกับทางด้านการทำวีซ่านะคะ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติทาง immigration visa นะคะ ของเราเนี่ยถูก approve แล้วนะคะ ถ้า approve แล้วปุ๊บเนี่ย step ต่อไปก็คือเราจะไปสัมภาษณ์นะคะพอสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติ สัมภาษณ์ตอนสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ต้องเตรียม document ต่างๆนะคะ อย่างเช่นใบเกิดแล้วก็
ประวัติอาชญากรรม
police ประวัติอาชญากรรมพาสปอร์ตก๊อปปี้ต่างๆนะคะ แล้วก็เราก็จะทำเกี่ยวกับ การนัดสัมภาษณ์ให้นะคะ หลังจากที่แล้วการที่เข้าไปนัดสัมภาษณ์เนี่ยทางคนสัมภาษณ์อาจจะถาม คำถามเกี่ยวกับงานที่เราจะเข้าไปทำนะคะ แล้วก็ประวัติส่วนตัวของเรานะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณได้รับ approve แล้ว คุณก็จะได้ immigrant visa หรือวีซ่าถาวรค่ะ ไม่ใช่วีซ่า
หรือที่เราเรียกกันว่าใบเขียว
ใบเขียวนะคะ
เราจะได้ใบเขียว 10 ปีเลยนะคะ ตรงนี้ซึ่งแบบว่าหลังจากที่ถือใบเขียวไป 5 ปี คุณก็สามารถที่จะสมัครเป็น
Citizen ต่อ
citizen ของUnited States ของอเมริกาได้นะคะ
Next.
อันนี้ขอเติมไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เอกสารอาจจะมีใบรับรองแพทย์ด้วยเช่นเดียวกัน เพิ่มเติมใบรับรองแพทย์ Yes.
Okay. After you get an immigrant visa, an immigrant visa allows you to move to the U.S. permanently. When you arrive in the U.S., officials in the airport will put a stamp in your passport to prove you are a permanent resident. And then they will order a permanent resident card, a green card. The green card arrives after a few months by postal mail. You can live and work in the U.S. and leave and travel back to the U.S. If you live in the U.S. for 5 years with a green card, you can apply to become a U.S. citizen.
อันนี้นะคะวีซ่าถาวรก็อย่างที่นีน่าเพิ่งได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ก็อย่างที่คุณทุกคนทราบใบเขียวเราได้ใบเขียวเลยนะคะ ถ้าว่าคุณสามารถที่จะผ่านขั้นตอนแล้วก็สมัครจนถึง ได้รับอนุมัติจาก สัมภาษณ์ผ่านในขั้นตอนสุดท้ายจากสถานทูตอเมริกานะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น คาดว่าทุกคนคงทราบเกี่ยวกับใบเขียวกันอยู่แล้วว่าเราก็คือเป็นเหมือนประชากรท่านหนึ่งของสหรัฐอเมริกา คุณสามารถที่จะเดินทางเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะ แล้วก็จะสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ แต่ว่า ส่วนเรื่องทำงานเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ว่า มันมีเงื่อนไขที่เราจะต้อง ที่เราได้ให้สัญญากับเขาไว้ซึ่งเราจะต้องให้
คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ
นะคะ
แล้วตัวเนี้ยพอเราถึงอเมริกาแล้วนะคะ
ในรายละเอียด
ผ่านตมเข้าไปตมจะถามเลยว่าต้องการให้ส่งใบเขียวไปที่ไหนนะคะ เราจะได้รับใบเขียวที่อยู่ตามนั้นประมาณภายใน 2-3 เดือน แต่บางที 6 อาทิตย์ก็ได้รับใบเขียวส่งไปที่บ้านแล้วค่ะนะคะ แล้วก็หลังที่นีน่าบอกไว้แล้วก็คือ green card ตัวนี้เป็น green card 10 ปีนะคะ หลังจากที่ถือไปแล้ว 5 ปีเราสามารถที่เป็น citizen ได้นะคะ
แล้วก็หลังจากที่เรา สัมภาษณ์ผ่านนะคะตัวสแตมป์บนพาสปอร์ตของเรา นั่นก็คือตัว เหมือนใบเขียวชั่วคราวที่จะสามารถใช้ในการเดินทางเข้าประเทศ ซึ่งอันนี้ก็คือ ทุกคนที่ภายในครอบครัวที่สมัครร่วมกันพร้อมกัน ทุกคนจะได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ได้ใบเขียวพร้อมกัน
นะคะถ้าสมัครไปทางครอบครัวนะคะ
ก็คือยกไปทั้งครอบครัวเลย
ยกไปทั้งครอบครัวค่ะ สามีภรรยาแล้วก็บุตรที่อายุ
และลูกด้วยค่ะ
21 แล้วต่ำกว่า 21 ปีนะคะตรงนี้
ต่ำกว่า 21 นะคะ
Next.
Next.
How long does this take? Timing. Overall, about a 3-year process. 18 to 24 months with Department of Labor, 6 to 9 months with U.S. Citizenship and Immigration Services, 3 to 6 months with the U.S. Embassy. But timing is not predictable. Some cases are fast and some are slow.
ค่ะ ตัวนี้นะคะ จริงๆจะบอกว่าตัวเนี้ยมันคนจะบอกว่า เอ้ยทำไมมันนาน แต่ มันนานแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรา ได้รับ ต้องดูในสิ่งที่เรากำลังจะได้รับนะคะ process นี้บอกได้เลยว่าใช้เวลาประมาณ 2-4 ปีนะคะ ให้คิดไปก่อนว่า 2-4 ปีนะคะ ซึ่งมันจะมีช่วงเวลาบอกว่าถ้าสมมุติว่าช่วงแรกเลยเนี่ย มันจะเป็น step แรกเกี่ยวกับกรมแรงงานนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 18 ปีครึ่งถึง 2 ปีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรื่องเกี่ยวกับ Immigration นะคะ เขาก็จะตรวจสอบประวัติเราทั้งหมด ใช้เวลาประมาณเกือบปีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำวีซ่าใช้เวลาประมาณอีกประมาณ 6 เดือนนะคะ ซึ่งเวลาตัวนี้บอกได้เลยว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณได้แน่นอนภายใน 18 เดือน คุณได้แน่นอนภายใน 2 ปี ไม่ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้คุณนีน่าบอกแล้วว่าอยู่มันมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ มีส่วนต่างๆที่จะ
ใช่ รัฐบาลเอ่ย ประธานาธิบดีเอ่ย ทางด้านการเมืองอะไรต่างๆนะคะซึ่ง
หรือทางด้านเอกสารเราด้วย ถ้าเอกสารเราผิดพลาด
ใช่ใช่
เราไปทำอีกทีนึงอีกทีนึงมันก็จะใช้เวลามากขึ้นมากขึ้น
ใช่ถ้าเกิดเขาต้องการเอกสารเพิ่มเติมมันก็จะเพิ่มเวลาขึ้นไปอีกนะคะโอ้ฉันต้องการตัวนี้เพิ่มฉันต้องการตัวนั้นเพิ่ม
ใช่ ใช่
มันก็จะเพิ่มเวลาของเราไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะให้เผื่อเวลาในการที่จะเข้าร่วมโครงการกว่าจะไปถึงเส้นชัย
เพราะเอกสารเยอะมาก ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงนี้จะบอกได้เลยว่าทุกคนควรที่จะโฟกัสตรงเป้าหมายของเราเพราะว่าในท้ายที่สุดนะคะเป้าหมายของเราคือการได้ไป
ใช่
ได้ใบเขียวได้ไปอยู่ที่อเมริกาได้ไปทำงานที่อเมริกาได้มีอนาคตแล้วก็ มี ธุรกิจหรือว่า สร้าง
แล้วก็
ทำงานทำเงิน
ใช่ค่ะแล้วก็โดยสำคัญก็คือลูกนะคะบุคคลครอบครัวไหนที่มีลูกบอกได้เลยว่าลูกไปเรียนที่นู่น
เรียนฟรี
ฟรีนะคะ
นะคะตั้งแต่ kindergarten เขาที่นี่คืออนุบาลเนาะถึงแบบว่ามัธยมปลายคุณสามารถเรียนฟรี
ถึง high school ใช่ค่ะ ถึง high school
ในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ได้เขามีฟรี
ที่เราอยู่ที่นั่นนะคะ
high school ที่ เด็กๆสามารถเข้าไปเรียนฟรีเราไม่ต้อง คือถ้าเทียบค่าใช้จ่ายถ้าเราเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่นี่ก็คือ ที่นู่นฟรี
ใช่อ่าฮะ
นะคะแค่คิดแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับอนาคตของบุตรหลานของท่านแล้วก็ไปที่โน่นเขาได้ใช้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาของโลกนะคะคุณจะสามารถเดินทางไปที่ไหนประเทศอะไรนะคะภาษาอังกฤษสามารถใช้สื่อสารได้อย่างเป็นสากลแค่ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น
แล้วก็ จะบอกว่าคุ้มแล้ว
ผลประโยชน์ ใช่ benefit อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ
ค่ะ Next please
Thank you.
อ้าว
If you want more information, please feel free to contact me. You can also search for my law office. Search Southland Law on Facebook, Instagram, TikTok, or Twitter. Thank you again.
เอา Keith
Ken,
hold on, hold on, hold on, hold on.
guys, please, please, can we have some question for you, please?
Can we ask a couple question?
Of course,
Okay.
ใครมีคำถามอะไรบ้างไหมคะ
of course, of course.
อ๋อไม่ต้องแย่งกันถามโอเคอ่ะมี
เอา
แป๊บหนึ่งนะคะ
คนข้างหลังก่อนนะคะ
เห็นมือสูง
ก็จะถามถึงอายุอะค่ะอายุแล้วก็ตรวจสุขภาพนี่คือตรวจอะไรบ้างอายุที่บอกว่าไม่เกิน50ใช่ไหม แล้วถ้า apply ไปแล้วสมมติ apply ไป48ได้วีซ่า52อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
Hi Keith, this is a question from our audience. She asked about do they have age limits and what is the about the health of the examination, medical examination, what the requirement for those?
Mm.
As part of this process, in the third step at the embassy, there is a medical exam. The doctor will test for a few diseases, ask you about drugs and alcohol and your mental health, and check for vaccines, childhood vaccines, and now also COVID, and if it is during the winter, influenza. But the medical exam is not difficult.
โอเค ที่คิดก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในตอนที่เราไปสัมภาษณ์กับทางสถานทูตที่เราจะต้องมีใบรับรองแพทย์ไป สิ่งที่เขาจะตรวจสอบหาก็คือดูว่าเรามีmental issue ไหมมีโรคประสาทหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคจิตหรือเปล่า อันที่สองก็คือคุณมีประวัติเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติด ซึ่งจะมีผลร้ายแรงหรือว่ามีผลกระทบกับคุณรอบข้างไหมถ้าคุณเคยมีประวัติแต่ว่ารักษาหายแล้วอะไรนี้ก็อาจจะมีสามารถที่จะ
สมัครได้
สมัครได้นะคะ What about the age?
Can you explain more? What do you mean, the age?
Oh, sorry. Do they have age limit to apply to participate the program for the EB3?
No, there is no age limit. I think you must be 18 at least, but over 18, there is no other rule.
โอเคไม่จำเป็นไม่มี
ไม่มี limit ค่ะ
ไม่มี limit นะคะคุณจะเป็น100
ค่ะ
year old จะบอกว่ายังทำงานได้อยู่แต่ว่าเขาก็จะดูสมรรถภาพเราอะค่ะว่าเราสามารถที่จะยังทำงานได้ไหมแต่ว่า
ใช่
คุณอย่างต่ำต้องอายุ
ต้อง18
18 ขึ้นไปเพราะว่าอายุ 18 ขึ้นไปที่อเมริกาคือคุณถึงจะสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่ามี limit ข้างบนไหมไม่มี limit นะคะเรายังเคยมี นีน่าเคยฟังที่แบบว่ามีเจ้าหน้าที่จากบริษัทเขาก็แจ้งว่าเขาเคยมี คนที่สมัครอายุประมาณ
สุด75
75 ได้ใบเขียวที่อายุ 75 นะคะเขาสมัครไปป้าแกบอกว่าโอ้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแกสมัครแล้วสมัครจนได้นะคะในงานตำแหน่งนี้
เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำงานให้ได้ อายุไม่เกี่ยงคนที่นู่นเขาจะไม่บอกว่าคุณอายุเท่านี้ทำงานไม่ได้ ไม่ใช่คุณอายุเท่าไหร่ทำงานก็ได้ แต่คุณต้องทำงานให้ได้
ใช่คุณต้องมีศักยภาพในการถ้าคุณร่างกายแข็งแรงนะคะก็คือ สามารถที่จะทำงานได้ มีคำถาม โอเค
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นงานอะไรบ้างอะคะ What kind of job?
โอเค ถ้า
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานเดี๋ยวนี้น่าจะแจ้งเรื่องงานเองนะคะเดี๋ยว
เอาเรื่องงานเดี๋ยวบอกทนายทีหลังโอเค ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพวกเราจะพูดเรื่องงานกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เราจะมีส่วนนั้น อือฮึ
ตรงนี้ถ้าถามทางด้านกฎหมายกับอะไรนี่
เกี่ยว ค่ะขอทางกฎหมายค่ะ
ขอทางทนาย
Thank you. It's like for the example, I have a problem. I have overstay in Korean. It's a problem, right? Is if immigration check is your make something mistake another country, is it no problem, right, for apply E3, EB3? Thank you.
Can I make sure I understand the question? I understood if you had a immigration problem in a different country,
Yeah.
does the United States care about that? Is that the question?
Yes.
Yeah.
Okay, no, the United States does not care about that, especially not this program. Maybe for something like political asylum, yes, but for EB3, no, the United States does not care what happened to you in other countries.
ที่คุณพี่ถามขอแปลให้ทุกคนฟังแป๊บหนึ่งเนาะ ที่คุณพี่ถามเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าเกิดเราไป เหมือน อยู่เกินในประเทศอื่น มันจะมีปัญหากับการสมัครโครงการนี้ไหม คุณคีฟบอกไม่มีนะคะ ไม่มีคือเขาไม่ได้แคร์ทาง US ไม่แคร์ว่าคุณจะไปอยู่เกินอยู่ overstay ที่ประเทศอะไรที่ไหนเขาไม่สนใจค่ะ
ที่ประเทศอื่น นะคะ